สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้ทางช่อง longdoo ของเราก็มาแนะนำนะครับหน้ากากอนามัยสามชั้นที่ใช้ทางการแพทย์นะครับ ซึ่งเป็นหน้ากากที่ผลิตในประเทศไทยนี้นะครับ นั่นก็คือหน้ากาก sure mask นะครับ ซึ่งเป็นหน้ากากที่ป้องกันเชื้อแบคทีเรียแล้วก็ไวรัสต่างๆได้ถึง เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ป้องกันฝุ่นละอองได้ถึง เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็ป้องกันฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ได้ถึง แปดสิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ วันนี้ก็จะมาแกะกล่องดูคร่าวๆนะครับ สำหรับหน้ากาก sure mask นี้ก็มีอยู่ทั้งหมด ห้า สีนะครับ ก็จะมีสีขาว สีเขียว สีฟ้า สีชมพู แล้วก็สีดำนะครับ ในวันนี้ก็จะมาลองแกะกล่องที่ซื้อมานะครับ เป็นสีเขียวในราคา หนึ่งร้อยยี่สิบ บาทนะครับ ซึ่งช่วงนี้ก็สามารถที่จะใช้สิทธิ์คนละครึ่งนะครับ ในตามร้านขายยาทั่วไปนะครับ ก็จะอยู่ที่ราคา หกสิบ บาทนะครับ วันนี้ก็จะมาแกะกล่องดูกันหน่อยนะครับ สำหรับหน้ากาก sure mask นี้นะครับ ซึ่งเป็นหน้ากากทางการแพทย์นะครับ เมื่อแกะกล่องออกมานะครับ ก็จะเจอนะครับ หน้ากากเป็นสีเขียวนะครับ แล้วก็จะมีลายพิมพ์ เค เอส จี นะครับ เค เอส จี Mask อย่างชัดเจนนะครับ ซึ่งทางโรงงาน เค เอส จี นี้ก็เป็นโรงงานที่ผลิตเครื่องมือทางการแพทย์นะครับ แล้วก็ผลิตหน้ากากอนามัยทางการแพทย์นะครับ ก็ผลิตให้หลายแบรนด์นะครับ ในวันนี้ก็จะมาลองดูแค่ยี่ห้อ sure mask นะครับ เมื่อดูอีกด้านหนึ่งนะครับ ก็จะเจอสายคล้องหูนะครับ ซึ่งจะพับเข้าข้างในนะครับ เมื่อเทียบกับราคาถูกๆที่เราซื้อตามท้องตลาดทั่วๆไปนะครับ ก็จะเอาสายออกข้างนอกนะครับ อันนี้ก็พับเก็บข้างในอย่างเป็นระเบียบนะครับ แล้วก็มีการเก็บสายนะครับ ไว้ข้างในนะครับ ซึ่งดูแล้วก็หนาดีทีเดียวนะครับสำหรับหน้ากาก sure mask หน้ากากทางการแพทย์รุ่นนี้นะครับ ซึ่งก็สามารถที่จะปกป้องเราได้ดีนะครับ ในช่วงไวรัสโควิด สิบเก้า ระบาดในระลอกนี้นะครับ ซึ่งเป็นระลอกที่รุนแรงที่สุดที่เคยมีมานะครับ หน้ากากที่เราซื้อมาราคาถูกๆก็ให้เก็บไว้ก่อนนะครับ ให้หาหน้ากากทางการแพทย์นะครับ ที่ผลิตทางประเทศไทยเราเท่านั้นนะครับ ก่อนจะซื้อมาใช้นะครับ ถ้าเป็นของที่จาก ภาษาอังกฤษหรือภาษาต่างด้าวนะครับ บางทีเขาก็ทำมาจากต่างประเทศนะครับ อาจจะไม่ได้มาตรฐานนะครับ ก็แนะนำให้เป็นหน้ากากไทยนะครับ ก็มีหลายแบรนด์นะครับ ในช่วงนี้ที่เป็นหน้ากากทางการแพทย์นะครับ ก่อนซื้อก็ขอให้ดูที่กล่องด้วยนะครับ ว่าป้องกันอะไรได้บ้างนะครับ ให้อ่านดูนะครับ ก็จะมีภาษาไทย วันเดือนปีที่ผลิตแล้วก็วันหมดอายุนะครับ หน้ากากที่ราคาถูกๆนะครับ ก็ให้งดซื้อไว้ก่อนนะครับ ช่วงนี้เนื่องจากเป็นช่วงที่อันตรายมากนะครับ เนื่องจากไวรัสโควิด สิบเก้า ได้ระบาดกันทั่วประเทศแล้วนะครับ สำหรับหน้ากากทางการแพทย์เท่านั้นนะครับ ที่จะช่วยปกป้องเราได้อีกทางหนึ่งนะครับ สำหรับวันนี้ การแกะกล่องหน้ากาก sure mask ก็คงจะจบเพียงเท่านี้นะครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ จะเป็นการแนะนำอะไรนั้นก็อย่าลืมกดติดตามช่องเราไว้เลยนะครับ สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ